สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาผมหมดแก๊กแล้ว ผมไม่รู้ผมจะทำคลิปอะไรแล้ว ที่ผมหายหายไปเพราะผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเหมือนกัน อันนี้ก็หลังจากที่แบบมีคลิปหาเงินคลิปอะไรเงี้ย เกี่ยวกับเซิร์ฟใหม่มา มันมีวิธีที่แบบของเซิร์ฟแรกทำไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้ผมก็จะมาทดลองครับสร้อยแวมไพร์ทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งนะครับ ว่าเราจะ เอ่อ ว่าเราจะสำเร็จเป็นสร้อยแวมไพร์เนี่ยทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวการจดสถิติไว้ก่อนเลย ว่ามันจะได้สักกี่อัน เอ่อ บันทึกย่อไว้ด้วย เดี๋ยวกดบันทึกไว้ก่อน บวกหนึ่ง สอง บวกสาม บวกสี่ เดี๋ยวผมจะทำการ ผมอะได้ทำการซื้อของเตรียมรอไว้แล้วนะครับ ที่เหลือคือการคราฟอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็มันจะคลิปนี้ก็จะไม่นานมาก ก่อนอื่นก็คือเดี๋ยวเราจะไปทำการคราฟของเลยละกัน เอ้ยไม่ใช่ครับ เป็นคราฟสร้อยเพนเลยละกันนะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่า ปุ๊บ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าคราฟของแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราได้แบบเตรียมของไว้เรียบร้อยสำหรับการคราฟห้ารอบ โดยทุกตัวจะแต้ม ไอ้ทุกครั้งที่ผมคราฟเนี่ยจะเริ่มจากแต้มศูนย์ครับ เพราะว่าผมใช้ตัวตัวใหม่ ไอ ดี ใหม่ในการคราฟนั่นเอง โอเค ซื้อหา ไอ ดี มาจบง่ายๆ ทำคลิปไปเลย ห้าสิบ ครั้งดูซิว่าเราจะได้สร้อยทั้งหมดกี่ครั้ง ก็กดเพิ่มจำนวนไปให้มันเป็น ห้า ครั้ง แล้วเราก็เริ่มคราฟเลยทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามารอดูสรุปกันนะ ว่าเราจะได้สร้อยแวมไพร์ทั้งหมดกี่เส้นจากการคราฟ ห้าสิบ ครั้ง รอกัน เดี๋ยวเรามานับกันนะทุกคน ครั้งแรกแตก ติดครับไอแอนด์บูลเลตอีกแกทุกคน ไม่ติดสร้อยแวมไพร์ให้ผมเลยเว้ย เอ้ย จอนี้ติด ครั้งนี้ติด ครั้งนี้ติด แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดไปปึ๊กตอนที่แบบนับ นับแต่ละตัวเลยว่าเราได้สร้อยเท่าไหร่ แล้วเรามานั่งนะ เอ้ย เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้สี่สองอันเลยวะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูแล้วกัน โดยต้นทุนทั้งหมดจะอยู่ที่ ตอนนี้ผมไม่ได้ craft ในเซิร์ฟ Neptune นะครับ ผม craft ในเซิร์ฟทอรัสที่ผมหา ไอ ดี มาได้ เพราะว่า Neptune อ่ะจะไปหาซื้อไอเทมอ่ะน่าจะยากนะครับ แบบสร้อย Craftman Amulet เนี่ยน่าจะยังไม่มีใครขาย ผมก็เลยใช้เซิร์ฟอื่นแทนละกัน จะได้ง่ายแบบให้ต่อการหาของมาในการทำคลิปให้ดู แล้วเดี๋ยวเรามานับกันเลยแล้วกันทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไง กับการ craft ห้าสิบ ครั้งนะ เดี๋ยวเรามานับกัน โดยตอนนี้ก็รหัสแรกนะครับ ครั้งแรกเราได้เป็นสร้อยแวมไพร์บวกสาม หนึ่งอัน เราได้บวกสามหนึ่งอันแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันก็เป็นบวกสามเท่ากับว่าเราได้แวมไพร์บวกสาม สองอัน ก็จบไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ตัดปิ๊ก คิดว่ามันตัดนะ อันต่อมาแวมไพร์บวกหนึ่งหนึ่งเส้นนะครับ บวกหนึ่งหนึ่งเส้น เดี๋ยวเราค่อยมาคิดเงินกัน แวมไพร์บวกหนึ่งหนึ่งเส้น อีกเส้นหนึ่งบวกสามนะครับทุกคน เท่ากับว่าตอนนี้เราได้แวมไพร์บวกสาม สามเส้นแล้ว ทำไมมันดวงดีอย่างนี้วะทุกคน ตัดปิ๊ก จิ๊กจิ๊ก เอ้ยคิดว่ามันตัดนะทุกคน โอ้ รหัสนี้เกลือนทุกคน เป็น Craftman Amulet level สองทั้งหมดหนึ่งเลย ตัดต่อไป ปิ๊ก ติ๊ก คิดว่ามันตัดนะ คิดว่ามันตัดไป ผมขี้เกียจไปตัดคลิป โอ้ยแมวมันกวนจังเลยทุกคน เฮ้ยทุกคน อันนี้มีลุ้นว่ะ Amulet แวมไพร์ Amulet บวกสองหนึ่งเส้นนะครับทุกคน ผมไม่ขอนับ ผมไม่ขอนับ Craftman Amulet level สองนะ เพราะว่ามันเกลือ ขาดทุนยับยับบอกเลย ปิ้ง จิ๊ดจิ๊ดคิดว่ามันตัดนะ คิดว่า แหกหมดนะครับทุกคน แหกหมดนะครับ ไม่มีอะไรให้เชยชม แหกหมด ตัดไป ปิ๊ก ติ๊กติ๊ก อุ้ย อันนี้มีสามอัน เอ้ย บวกสามแน่เลย จี เจ็ด บวกสามได้สองเส้นทุกคน อันนี้ได้บวกสามสองเส้น เอ้ย ได้บวกสามอีกสองเส้น อุ้ย ดวงดีอยู่นะทุกคน จี หก บวกเท่าไหร่ ดูดิ บวกหนึ่ง ได้บวกหนึ่งอีกหนึ่งเส้นนะทุกคน ปิ๊ก ติ๊กติ๊ก คิดว่ามันตัดนะ เอ้ย บวกหก อ่ะเรามาทายผมว่าบวกสอง เอ้ย บวกสองไว้ทุกคน บวกสองอีกหนึ่งเส้น โอ้ย โอ้ยแมว ไอแมว อ้าแมว แมว อ้า มึงเยอะจังวะ ลงไป มาเรามาดูต่อมา ตัด โอเคมา อันนี้แตกหมดทุกคนแตกหมดแล้ว เอามาฮะ
เฮ้ย มันจะไปรับจีจี้ป่ะเนี่ย ไม่ต้อง
มาอันต่อไป บวกสองนั่นบวกสอง
แล้ววันอาทิตย์จีจี้หยุดปะ
ต่อมา สาม นะ
ให้ให้จีจี้มาช่วยแม่วันอาทิตย์ได้ปะ ไม่ได้
ซักผ้า
เหรอ
อืม อ่ะไม่รู้ว่าครบหรือยังนะปึ๊กเอ้ยยังไม่ครบเอ้ยอันนี้น่าจะบวกสี่เอ้ยทุกคนได้บวกสี่ติด critical มาหนึ่งครั้งในการค้าไปห้าสิบครั้ง แล้วเดี๋ยวค่อยมันสรุปเงินดีกว่า ปึ๊กอ่าหมดแล้วตัดปิ๊กกลับไป สรุปทุกคน ค้าไปทั้งหมดห้าสิบครั้งได้สร้อยแวมไพร์ทั้งหมดหนึ่ง ขอรวมก่อน อันนี้ได้สองเส้น อันนี้ได้สามเส้น ได้ หกเส้น ในหนึ่ง โดยสรุปแล้วนะครับ เก้าสิบผมค้าไปทั้งหมดห้าสิบครั้ง ผมติดสร้อยแวมไพร์มาสิบสองเส้น สิบสองเส้นในห้าสิบครั้งก็ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมได้เป็นสร้อยแวมไพร์ บวกสามอ่ะเรื่อยผมรอบนี้ผมดวงดีผมไม่ได้บวกศูนย์เลยผมไม่ได้บวกศูนย์เลย ได้บวกหนึ่งมาสองเส้นครับ บวกสอง สามเส้นบวกสาม หกเส้นถือว่าดวงดีมากผมว่าเนี่ยรอบเนี้ยดวงดีมากบวกสาม หกเส้น แล้วก็บวกสี่ หนึ่งเส้นนะครับติด critical มา เนี่ยเห็นไหมที่อย่างที่ผมบอกเลยคลิปคราฟของอ่ะมัน มันสามารถติด critical เราค้าแค่บวกสามอาจจะติดบวกสี่บวกห้าให้เราก็ได้ โดยอัตราสำเร็จก็ <laughs> อย่างที่เห็นอะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณ ยี่สิบห้า หนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่ โอกาสสำเร็จ หนึ่งในสี่ ประมาณนั้นนะทุกคน แล้วทีนี้เรามาดูกันว่าเรากำไรขาดทุนเท่าไหร่ ผมจะยังไม่หวังว่ามันจะกำไรหรืออะไรนะทุกคน รอ <laughs> มิติใหม่แห่งการทำคลิปช็อตยุง <laughs> ยุงแม่งเยอะจัดเลยอะกัดผมเลือดเต่งทุกตัวเลย โอเคเรามาดูราคาของกันดีกว่าทุกคน เอ่อ R accessory armorage แล้วก็เลือกเป็นแวมไพร์ เพราะนี้เราอยู่เซิร์ฟ เรา craft ในเซิร์ฟทอรัส เพราะฉะนั้นเราก็ อิงราคาเซิร์ฟนี้นะ แต่ถ้าเกิดได้บวกสามหกเส้นใน ในการ craft ห้าสิบครั้งแล้วอยู่เซิร์ฟ Neptune ผมคิดว่า ขายต่ำๆอ่ะ เส้นเส้นละ สิบ เอ็ม สมมตินะ เส้นละ สิบ เอ็ม แล้วออกหมด หกสิบ เอ็ม น่าจะคุ้ม แต่ไม่รู้นะ ต้นทุนจะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยไปนึกกันละกัน แต่คิดว่าน่าจะขายได้เส้นละแบบ สิบห้าถึงยี่สิบ เอ็ม เลยนะ บวกสามอะ แรกๆคนต้องใช้เยอะนะ แต่ไม่รู้คนเล่นเยอะขนาดไหนนะ แต่หวังว่าจะเยอะ มันจะได้สนุกสนุกครับทุกคน สนุกทุกเซิร์ฟ เริ่มมาจากบวกหนึ่งนะทุกคน บวกหนึ่งราคา สี่แสน อาจจะไปว่าผมได้เก้าร้อย เก้าแสน ตีไปได้ว่าได้เก้าแสนนะ คือผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้กำไรอยู่แล้วแหละทุกคน ต่อมาบวกสองราคาเท่าไหร่ บวกสอง เก้าแสนนะทุกคน เท่ากับบวกหนึ่งสองเส้นนะ ได้สามเส้นก็เท่ากับว่าสองแสนเจ็ด สองแสนเจ็ด สองจุดเจ็ด เอ็ม สองจุดเจ็ด เอ็ม ต่อมาบวกสามทุกคน เส้นละสองล้านสี่ ได้ทั้งหมดหกเส้น สองจุดสี่ ก็เป็นเก้า สิบเอ็ดจุดสี่ ตีไปว่า สิบเอ็ด เอ็ม ละกันนะทุกคน อันนั้นก็ตีไปว่า สองจุดห้า ละกันครับทุกคน ให้แบบเหมือนหักภาษีไปนะ หักภาษีไป ตีง่ายๆแบบง่ายๆไปก่อน แล้วก็ได้บวกสี่มาหนึ่งเส้นนะทุกคน บวกสี่ หกจุดห้า เอ็ม ก็ตีไปว่า หก เอ็ม ตีว่าผมได้มา หก เอ็ม ละกัน มา ตอนนี้เรามาไอ้นี่กันดีกว่า นับ เท่ากับว่าครั้งนี้ผมได้เงินจากการคราฟสร้อยมา สิบเอ็ด เอ็ม หก เอ็ม กับ สองจุดห้า แล้วก็ เก้า ตีไปว่าผมได้มา ยี่สิบ เอ็ม นะครับทุกคน ถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้มครับ ได้มา ยี่สิบ เอ็ม ดู ดูเหมือนจะดวงดีนะ แต่คุ้มไหม ผมไม่คุ้มนะ ผมไม่คุ้ม ผมลงทุนไปเฉลี่ย เฉลี่ยนะ เออ สาม ประมาณ สามสิบห้า เอ็ม อะ เฉลี่ย สมมุติ สมมุตินะ สามสิบถึงสามสิบห้า เอ็ม นะ ห้าสิบ ครั้งอะ
หาถูกป่ะ
ผมได้คืนมา ยี่สิบเอ็ม
แต่มันก็เย็นดี
แบบหักภาษีแล้วนะ ได้คืนมายี่สิบ
อืมไม่ไม่หนาวมันให้มันทำความสะอาด
เอ็มก็คือขาดทุน แต่ว่าอันนั้นมันในกรณีที่ผมอยู่ในเซิร์ฟทอรัส เพราะว่ามันไม่มีคนต้องการของพวกนี้แล้ว คือน้อยมากที่จะมีคนต้องการ ก็มันก็จะ
เหมือนแม่
ถ้าเป็น Neptune มันก็จะได้
ตัวเล็ก
ตังค่อนข้างเยอะมากกว่านี้ เพราะว่า
ๆมันราคาเหลือ
แค่บวกสามอะ ผมมันก็หลัก
เหลือ
สิบ เอ็ม ขึ้นแล้วแน่นอน ซึ่งเราไปย่อยสร้อยมาเองอะ ต่อให้ต้นทุนเส้นละประมาณ สอง เอ็ม ในการคราฟหนึ่งครั้ง ผมก็คิดว่าโอกาสได้กำไรมันค่อนข้างมีนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราตีว่าได้เอาแค่บวกสามนะครับ โอกาสติดหนึ่งในสิบ บวกสาม หนึ่งในสิบนะ แต่ถ้าเฉลี่ยแล้วทุกอันรวมกัน ประมาณหนึ่งในสี่ เราจะได้สร้อยแวมไพร์หนึ่งค่ะ หนึ่งเส้นนะครับ หนึ่งในสี่นะ หนึ่งในสี่ ก็ทุกคนก็ลองไปคำนวณหรือไปลองคราฟดูนะครับ ว่ามันจะได้กำไรไหม ก็ผมลองทำให้ดูแล้วสำหรับเซิร์ฟเก่าๆที่เปิดมานานแล้วขาดทุนอยู่แล้วครับ อันนี้รู้ตั้งแต่เริ่มคลิปแล้วว่ายังไงผมก็ขาดทุน แต่คือ ไปลองดูนะครับ โอกาสหนึ่งในสี่ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ